ค่ะ สวัสดีค่ะ จากร้าน M Japan สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับพวกเราที่ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ ทิปก็จะมารีวิวนะคะ รถขุดนะคะ ยี่ห้อ KOMATSU PC ศูนย์ สาม สอง นะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU นะคะ สองสูบนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรหัสเครื่องยนต์แล้วก็ภายในเครื่องยนต์กันค่ะว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ どっちが open กันนะโอเคอืม เอนจินนะคะ ตัวนี้เราทำสีใหม่นะคะ เป็นแถบม่วงนะคะ ม่วงเขียวนะคะ ตัวนี้ ก็สติกเกอร์ พี ซี อะไรยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรหัสนะคะ สอง ดี หก แปด อี นะคะ ตัวนี้ ก็เป็นเครื่องยนต์ KOMATSU ดีเซลนะคะ สองสูบค่ะ ตัวนี้ เครื่องก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยนะคะ หม้อน้ำอะไรสีค่อนข้างดีค่ะ สติกเกอร์นะคะ เราพยายามเก็บไว้ให้ทุกจุดนะคะ ตัวนี้เพิ่งทำสีเสร็จเสร็จใหม่ร้อนๆสดๆร้อนๆนะคะ ตัวนี้ ตัวแท็กนะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเหลือเก็บสีนะคะ สีตรงกลางให้เพิ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็รวมถึงยางนะคะ เราเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนเบาะแล้วก็เป็นเก็บงานบูมอะไรนะคะ ไฮดรอลิกนะคะ ยังไม่มีรั่วซึมนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ สาธิตการใช้งานนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวแจ้งราคาก่อนนะคะ ตัวนี้เราเปิดราคาไปที่นะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ก็สามารถต่อรองได้นะคะ ราคานี้รวมส่งฟรีนะคะ ทั่วประเทศไทย ก็เป็นบูมเล็กนะคะ ขนาดน้ำหนักรถนะคะ ประมาณ เจ็ดร้อยกิโลนะคะ ขึ้นรถกระบะได้นะคะ ตัวนี้เล็กกระทัดรัดค่ะ โอเค อืมเครื่องยนต์นิ่มๆนะคะ ตัวนี้ ก็ตัวปั๊มไฮดรอลิกปั๊มต่างๆนะคะ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้ ไว้สำหรับนะคะ รับเหมานะคะ ในตัวเมืองตัวอำเภอที่มีพื้นที่คับแคบนะคะ ขุดร่องน้ำค่ะ ในงานสวนนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะมากๆค่ะบูมสวิงได้นะคะ ซ้ายขวาตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวทิพย์มาเจอกันข้างหน้าให้ โอเค โอเค ตอนนี้นะคะ เครื่องนี้ก็ยังจะอยู่ในช่วงเปิดจองนะคะ เป็น pre-order นะคะ ตู้เข้าไทยรอบต่อไปนะคะ จะเป็นช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ หกแปดนี้ค่ะ ก็แท็กยังอยู่ยังสวยอยู่สวยอยู่นะคะ ถือว่าใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะตัวนี้ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ เครื่องนิ่มนะคะ ก็ยังยังใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ตัวนี้ จิกังอาเรือนะ
せんにひゃく。
ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามนะคะ หรือรายละเอียดแล้วก็รวมถึงโปรโมชั่นอื่นๆนะคะ นอกจากคันนี้เราก็ยังจะจำหน่ายรถไถนะคะ รถขุด แล้วก็โฟล์คลิฟต์นะคะ มีปั้มน้ำเลื่อยยนต์ เครื่องตัดหญ้าทุกอย่างนะคะ อุปกรณ์การเกษตรมือสองญี่ปุ่นนำเข้าเองนะคะ มีหน้าร้านที่ไทยแล้วก็มีโกดังที่ญี่ปุ่นนะคะ
時もチェンジしよう。
ฮะ
時もチェンジ
อืม
しよう。
ตัวนี้นะคะ เราเปลี่ยนซีล ซีลกระบอกให้ทุกจุดแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าใช้ไปนะคะ มันจะเสียเร็วไหม เราต้องเปลี่ยนซีลอะไรอีกไหมนะคะ เราเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงทำสีใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ก็หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามทิปนะคะ ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด ค่ะ มรกตค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ ฝากติดตามบัตเตร้านของเรานะคะ ในช่องทางอื่นนะคะ ได้ที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ M Japan สองพันยี่สิบเอ็ด เพจ Facebook นะคะ หรือช่อง TikTok นะคะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะ M Japan สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ